ก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม แมลง
เช้าข่าวข้นในช่วงตอมแมลงวัน เดินหน้าเชิญพรรคการเมืองแสดงวิสัยทัศน์ พบกับนาวาอากาศตรีปิยพงษ์หิวอ่อน อดีตนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย ผู้สมัครสสเขต สิบสาม กรุงเทพพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดิน ประชันนโยบายกีฬากับอดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งประเทศไทย ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังชล พรรคไหนจะพาบอลไทยไปบอลโลก
ครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
คุณครับ
ะสวัสดี
คุณตุ๊สวัสดีครับ
คุณอดิศักดิ์สวัสดีครับ
ค่ะ
พี่อดิศักดิ์ครับ คนในแวดวงกีฬาทั้งคู่
ครับ
และแวดวงฟุตบอลทั้งคู่
ใช่
อืม
นะนี่ก็โต๊ะเล็กนะนี่ก็รู้จักกันดีนะฮะ
ค่ะ รับแทงเหรอคะ
ไม่
เอ้ย
อืม
ไม่ใช่โต๊ะเล็กนะฟุตซอลฟุตซอล
ฟุตซอลครับ
โอ้จอมขวัญไม่ได้
พาไปนู่นเลยอ่ะ
เขาเรียกกันโต๊ะเล็กครับ
ตายแล้วเขวเลย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ครับผม
เขวเลยนะ
ขออภัยค่ะขออภัยไม่เหมือนบรรยากาศจะคุยเรื่องการเมืองเท่าไหร่เนาะ
วัน ไม่เลยฮะดีกีฬาดีฮะ
ดูสบายกว่าดูสบายกว่า
อืม
กีฬาแต่ว่าถ้าเกิดเลือกไปเนี่ยก็จะไปพัฒนาวงการกีฬาแล้วก็
ครับ
ค่ะ
พัฒนาบุคลากรในทางกีฬาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่านโยบายทุกนโยบายของพรรคของผมหรือว่าพรรคของพี่ต๋อมเนี่ยต้อง
อืม
อ่า
คล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าใครจะนำนโยบายไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่านั้นเองนะครับเพราะเป็นคน
อ่า ได้เดี๋ยวดูรายละเอียด
จริงๆแล้วของเดี๋ยวผมอยากจะพูดถึงตรงนี้นิดนึงนะครับ
กีฬาเหมือนกัน ครับ
คือคนในผู้คนเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างไม่เข้าใจบทบาทของกีฬา
ครับ
จริงแล้วกีฬากีฬาพัฒนาชาติทั้ง
อืม
อืม
เศรษฐกิจทั้งสังคม
อ่
ใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยวอยากอยากจะเรียนนะฮะว่าเศรษฐกิจยังไงสังคมยังไง
า
อ่
ได้ได้
ให้เข้าใจนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วผู้คนยังไม่เข้าใจบทบาทตรงนี้
า น่าสนใจ
ใช่ครับ
นะครับ
เรามีคำถามเตรียมไว้แล้ว
ค่ะ
ครับผมครับผม
นะฮะสามคำถามเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็สามคำถามคำถามละสามนาทีนะครับ
คำถามละสามนาที
ครับ
ทีละคำถาม
คำถามคำถามแรกเริ่มที่คุณอดิศักดิ์ก่อนพรรคพลัง
ค่ะ
ครับ
ชลนะฮะ
ครับ
คำถามง่ายเลยนะคะ แต่ตอบอาจจะยากหน่อยเพราะเวลาจำกัดนะคะ
ครับ
พรรคท่านมีนโยบายพัฒนากีฬาไทยอย่างไรให้มีศักยภาพระดับโลก ไม่ใช่เฉพาะฟุตซอลหรือฟุตบอลนะคะ
อ่า
ครับ
กีฬาไทยเลยนะคะ
ทั้งหมดเลย
อ่า
สามนาทีเริ่มที่คุณอดิศักดิ์ก่อน
ครับ
เดี๋ยวเราลงก่อน เดี๋ยวหันมาบอกให้นะคะ
ครับ
อ่าอย่าเพิ่งพูดนะครับลงจากเวทีแล้วเดี๋ยวเริ่มเลยเอาเลยครับเชิญครับพี่อดิศักดิ์ครับ
ครับพรรคพลังชลมีนโยบายในการส่งเสริมกีฬานะครับให้ไปสู่ทั้งระดับนานาชาติและระดับระดับโลกนะครับเรามีนโยบายซึ่งเราออกมาเนี่ยออกแบบมาเนี่ยทั้งหมดหกข้อด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการคิดแบบเป็นระบบและครบวงจรนะฮะนโยบายแรกเนี่ยก็คือนโยบายของลานกีฬาครอบครัวนะครับตรงนี้เนี่ยเราต้องคำนึงถึงกีฬาเพื่อมวลชนนะครับเราต้องบริการกีฬาให้กับคนทั่วทั้งประเทศนะครับลานกีฬาเนี่ยถึงแม้เนี่ยขณะนี้เนี่ยจะมีการผลักดันให้มีลานกีฬาในทั่วประเทศแต่ว่า สิ่งที่เราละเลยก็คือว่าเราละเลยว่าเราไม่ได้จัดสรรพื้นที่ให้กับเด็กให้กับสตรีนะครับให้กับคนชราหรือคนพิการเลย ซึ่งตรงนี้เป็นการไม่เท่าเทียมกันในในในระหว่างคนทุกเพศทุกวัย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะจัดสรรนะครับลานกีฬาหรือว่าศูนย์กีฬาเนี่ยให้กับคนทุกเพศทุกวัยอันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยลานกีฬาเนี่ยต้องอยู่ในกรอบความความคิดที่ว่ามีพื้นที่มีมีชุมชนมีพื้นที่กีฬาแล้วก็มีความปลอดภัย ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนั่นคือความปลอดภัยเนี่ยเราต้องมีไฟฟ้าแสงสว่างเราต้องมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เราต้องมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลปฐมพยาบาล อันนี้เป็นเรื่องแรกนะฮะโครงการที่สองเนี่ยก็คือโครงการที่เราเรียกว่า แปดหนึ่งแปด สร้างโจสู่แชมป์นะครับผมคิดว่าโครงการนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญอย่างมาก และจะเป็นการเปลี่ยนโฉมวงการกีฬาไทยนะครับเพราะว่าแปดหนึ่งแปดเนี่ยที่เรานัยยะที่เราพูดก็คือว่าอายุระหว่างผู้เล่นหรือว่านักกีฬาเนี่ยที่สำคัญที่เราจะต้องดำเนินการในเรื่องทักษะพื้นฐานที่เป็นเรื่องสำคัญนะฮะหรือว่าเบสิกเนี่ยก็คือแปด แปดถึงสิบแปด ปีนะครับ แล้วก็การพัฒนากีฬาหรือว่าการสร้างพื้นฐานเนี่ยเราจะต้องทำในโรงเรียนนะครับ โครงการนี้เราจะมีโครงการนำร่อง สองพัน โรงเรียนในทุกๆกีฬาทุกประเภทนะครับแล้วก็ เราจะฝึกอบรมทั้งหมดเนี่ยนักกีฬาในช่วงเปิดภาคเรียนทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับฝึกทักษะกันตลอดเวลาในช่วงเปิดภาคเรียน ในช่วงปิดภาคเรียนเนี่ยเราก็จะนำนักกีฬาเหล่านี้เข้า Camp of Champion นะฮะฝึกแบบหัวกะทิอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกๆปีเนี่ยเราจะได้นักกีฬา หนึ่งแสนห้าหมื่น คนที่มีทักษะพื้นฐานกีฬาเนี่ยครับเป็นอย่างดีเนี่ยแล้วก็นักกีฬาเหล่านี้จะสามารถออกไปเล่นอาชีพก็ดี หรือจะไปเข้าไปโครงการแลกเปลี่ยนไปต่างประเทศเพื่อเล่นกีฬาในระดับสูงขึ้นนะฮะซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าจะทำให้ศักยภาพสูงขึ้นในระดับ ในระดับโลกนะครับ อันที่สามก็คือมหาลัยกีฬานานาชาติ อันนี้เป็นการต่อยอดนะครับว่านอกจากนักกีฬาเนี่ยเราจะต้องมี บุคลากรทางกีฬา วิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการกีฬาเวชศาสตร์กีฬานะครับแล้วก็รวมทั้งการบริหารจัดการ ตรงนี้เนี่ยจะ เป็นการรองรับบุคลากร ซึ่งจะสร้างความเจริญเติบโตของ วงการกีฬาไทยนะครับ อันที่สี่ก็คือการส่งเสริมกีฬาอาชีพนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญทำอย่างไรถ้าให้สโมสรกีฬาอาชีพนักกีฬาอาชีพเนี่ยยืนด้วยตัวเองได้นะครับ เราจะมีการยกเว้นภาษีสำหรับสโมสรอาชีพ นักกีฬาอาชีพ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะต้องให้สโมสรกีฬาอาชีพมีแหล่งเงินทุนนะฮะอย่างเช่นธนาคารกรุงไทยก็ดีนะครับ เอส เอ็ม อี Bank ก็ดี เพื่อให้เขาลงทุนในเรื่องสนามนะครับเพื่อเป็นการสร้างเศรษฐกิจในเรื่องกีฬา และสองอันสุดท้ายนั่นก็คือว่าเรื่อง
หมดหมดเวลาแล้วฮะเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวให้พูดเดี๋ยวให้พูดในเวลาคำถามถัดไป
อ่า <chuckles>
มีแค่สามนาที
มีแค่
ใช่ครับ
นี่ก็คือพลังชนนะฮะทีนี้มาถามคุณปิยะพงษ์นะครับว่าพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินมีนโยบายพัฒนากีฬาไทยอย่างไรให้มีศักยภาพระดับโลกนะครับเชิญครับ
สามนาทีค่ะ
คือนโยบายของพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินนะครับหมายเลขสองนะครับเป็นนโยบายที่ต้องบอกเลยว่าเป็นนโยบายโครงสร้างพื้นฐานเพื่อต้องการพัฒนาเยาวชนสังคมและเศรษฐกิจด้วยนะครับภายใต้ปรัชญากีฬาสร้างคนคนสร้างชาตินะครับให้รู้จักรู้แพ้รู้ชนะ รู้ว่าภัยพลังไทยสร้างชาตินะครับนโยบายเด่นๆก็มีอยู่สิบข้อด้วยกันนะครับข้อแรกนั้นถือว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนเลยก็ว่าได้นะครับเพราะทุกวันนี้นั้นจะมีชุมชนหรือตำบลประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าตำบลนะครับทุกตำบลส่วนใหญ่ทุกคนก็จะให้เรื่องของลานกีฬาแต่ลานกีฬาบ้านเรากับต่างประเทศต้องแตกต่างกันนะครับต่างประเทศนั้นอาจจะไม่ต้องมีโดมมีหลังคานะครับสามารถเล่นออกกำลังกายได้เพราะแดดไม่ร้อนแต่บ้านเราแดดร้อนเวลาเล่นกีฬาเนี่ยจะต้องไปเล่นในช่วงเวลาหกโมงเช้าซึ่งเด็กก็ไปโรงเรียนแล้วหรือกลับมาบ้านเนี่ยตอนประมาณสักหกโมงเย็นหรือทุ่มหนึ่งก็ไม่สามารถเล่นได้เพราะไม่มีแสงไฟนะครับกลางวันก็ไม่สามารถเล่นได้วันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าแดดร้อนมากเหลือเกินเราจะสร้างเป็นศูนย์กีฬาหรือว่า mini sport complex ในทุกตำบลของทั่วประเทศเลยนะครับจะมีโดมหลังคาคลุมจะมีอุปกรณ์กีฬาซึ่งเป็นเรียกเขาว่าแบงค์นั่นเองนะครับจะมีลูกบาสลูกวอลเลย์ลูกฟุตซอลแล้วก็เป็นลานกีฬาอเนกประสงค์อเนกประสงค์ในรอบๆนั้นนะครับก็จะจัดเป็นสวนหย่อมสำหรับผู้สูงอายุในการเดินการออกกำลังกายมีแสงไฟที่ชัดเจนมีหน่วยความรักษาความปลอดภัยมีบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านการกีฬามาสอนโดยเฉพาะอันนี้ก็ทำให้เด็กเกิดประโยชน์หลังจากเด็กได้ออกกำลังกายแล้วใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถเล่นตลอดเลยนะครับหลังจากนั้นแล้วเวลากลับบ้าน นโยบายที่สองเราจะมีทีวีกีฬา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกเช่นกันนะครับทีวีกีฬาทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่าเราไม่ให้ความสำคัญกันพอเด็กกลับบ้านไปหลังจากเล่นกีฬาไปแล้วไปเล่นเกมอีกตอนนี้เราสามารถที่จะกลับบ้านไปไปดูกีฬาที่ท่านชอบกีฬาพื้นบ้านกีฬาอเนก อเนกประสงค์กีฬาภายในประเทศกีฬาต่างประเทศกีฬาเพื่อความเป็นเลิศแล้วเด็กๆก็จะได้มีโอกาสเลือกว่าตัวเองนั้นเก่งชนิดกีฬาประเภทอะไรอย่างที่สามนะครับซึ่งทุกคนต่างประเทศนั้นต้องกลัวกันมากเหลือเกินว่าเวลามาแข่งในเมืองไทยแล้วภาษีกีฬาค่อนข้างที่จะสูง พรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินของเรานะครับจะมีนโยบายเรื่องของนักกีฬาต่างประเทศที่มาแข่งขันในประเทศไทยเนี่ยเราจะงดเว้นการเก็บภาษีรวมทั้งภาษีกีฬาภายในประเทศเราจะดูว่าภาษีกีฬาประเภทไหนในส่วนอะไรที่เราจะสามารถปรับปรุงและแก้ไขให้มันดีที่สุดเกี่ยวกับกีฬาได้นะฮะโดยเฉพาะภาคเอกชนที่เวลาจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะหักภาษีกีฬาได้ซึ่งในนี้เป็นปัจจัยใหญ่ที่ทำให้เอกชนไม่สามารถมา support เรื่องของกีฬาของชาติได้นะในส่วนของต่อไปนะครับกองทุนนะฮะในเรื่องของนักกีฬาทีมชาติเนี่ยทุกคนให้ความละเลยกันมากนะครับโดยเฉพาะกองทุนสมาคมกีฬาต่างๆซึ่งบอกเลยว่าสมาคมกีฬาต่างจังหวัดเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยบางบางจังหวัดหรือว่าแทบจะทุกจังหวัดเลยได้ได้ล้านกว่าบาทหรือว่าสองล้านไม่สามารถพัฒนากีฬาในจังหวัดนั้นได้เพราะว่ากีฬาในจังหวัดมีมากมายทั้งบอลเล่ทั้งตะกร้อทั้งฟุตบอลฟุตซอลแบดมินตันมีเงินหนึ่งล้านกว่าบาทตัดเสื้อผ้าก็หมดแล้วพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินนั้นให้ หนึ่งพัน ล้านบาทนะฮะให้เป็นกองทุนสำหรับกีฬาในสมาคมกีฬาต่างๆจังหวัดทั่วทั้งประเทศให้คุณเขียนแผนนโยบายมาและเราจะเป็นเอาเงินนี้นะไปช่วย support ในทุกกีฬาของจังหวัดของท่านนะครับในส่วนของสมาคมกีฬาก็สำคัญอีกเช่นกันบ้านเรามีสมาคมกีฬามากมายหกสิบกว่าสมาคมอย่างสมาคมฟุตบอลเนี่ยกีฬาเพื่อความเป็นเลิศเนี่ยแข่งกันบอลอาชีพมีเงินจากรัฐสนับสนุนประมาณสองล้านบาทมันตรงข้ามกับความเป็นจริงทุกวันนี้ลงทุนเกือบร้อยล้านกว่าบาทฉะนั้นเนี่ยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะในส่วนของพรรคชาติมาเพื่อแผ่นดินนั้นจะมีเงินอีก หนึ่งพัน ล้านบาทสำหรับสมาคมกีฬาต่างๆในการพัฒนากีฬาของสมาคมต่างๆให้สู่ความเป็นเลิศให้ได้ครับ
ครับ
อืม